สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการ์ตูนอีกครั้งกับช่วง Digital Playground และในวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวที่จะมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการ์ตูนกราฟิกการ์ตูนแอนิเมชันต่างๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับพี่ที่พัฒนาการ์ตูนตัวนี้ ซึ่งก้าวไปสู่ระดับอินเตอร์กันเลยทีเดียวกับพี่เปรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะทราบถึง inspiration ของพี่เปรมว่ามีจุดเริ่มต้นยังไง มีแรงบันดาลใจยังไงถึงก้าวเข้ามาถึงการวาดการ์ตูนแบบนี้คะ
ก็จุดเริ่มต้นจริงๆผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะครับผมชอบวาดการ์ตูนแล้วคราวนี้ เนื่องด้วยชอบเล่นเกมก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากทำเกมอยากวาดรูปอยากออกแบบตัวละครหรือออกแบบฉากต่างๆในเกมเนี่ยครับผมมันก็เลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของที่ว่า งั้นเราลองวาดดูเองก็ได้คราวนี้ก็เลยได้เริ่มศึกษาด้วยตัวเองอะครับผม
ค่ะ
เริ่มวาดเองเริ่มวาดตามแบบเริ่มวาดภาพจริงๆขึ้นมาครับผมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่ม จับดินสอมาวาดบนกระดาษแล้วก็ขยับมาวาดบนคอมอะครับผม
แล้วจุดเริ่มต้นที่พี่เปรมเนี่ยได้ก้าวเข้ามาสู่ระดับ international เนี่ยคืออะไรเหรอคะ
อ๋อจุดเริ่มต้นจริงๆมันเริ่มมาจากที่ว่าผมเริ่มโพสต์งานในตามพวกเว็บบล็อกต่างๆนะครับผมของต่างประเทศแล้วเจ้าของเว็บเขาสนใจผลงานขึ้นมาเขาได้นำผลงานผมเนี่ยขึ้นมาโชว์ในหน้าเว็บ แล้วก็โพสต์ลงทาง Facebook ก็มันเลยทำให้กลุ่มคนกลุ่มทางฝั่งต่างประเทศนะครับผมเขาสามารถเห็นผลงานผมได้แล้วก็สนใจ
อืม
เขาเลยติดต่อจ้างงานกันมาผมทางอีเมล
ค่ะ
ครับผมก็เลยเป็นครั้งแรกที่ได้เริ่มทำงานกับคนต่างประเทศนะครับผมก็สนุกดีครับผม
แล้วพี่เปรมคิดว่าคนไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ก้าวไปสู่ระดับต่างประเทศเนี่ยเยอะไหมคะ
เยอะนะครับผมเพราะว่าฝีมือเด็กไทยเนี่ยครับผมในชั้นระดับมหาลัยอะครับเมื่อเทียบกับคนต่างชาตินะครับเด็กไทยหลายๆคนเก่งกว่าเยอะเลยนะครับผมมีการออกแบบมีความคิดแล้วก็ลายเส้นที่โอเคอะครับมองดูแล้วน่าสนใจกว่าต่างประเทศหลายคนมากแต่ว่ายังติดอยู่ที่ว่าการนำเสนอตัวเองอะครับผมแล้วก็ไม่กล้าที่จะโพสต์ผลงานตัวเองลงไปหรือ
ค่ะ
นำเสนอผลงานให้ชาวต่างชาติได้เห็นนะครับผมพอเขาไม่เห็นปุ๊บคราวนี้ผลงานเราก็เลยอยู่กับเราเองอะครับผมก็เก็บไว้กับตัวเองก็เลยไม่มีใครเห็นนะครับมันก็เลย
ใช่เพราะว่าตูนแบบเห็นคนที่วาดการ์ตูนกันก็เยอะนะแต่ว่าก็เลยสงสัยไงว่าทำไมถึงไปสู่ระดับอินเตอร์น้อยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไม่ค่อยเห็นกันืในวัยรุ่นใช่ไหม
อ ม ใช่ครับก็ติดอยู่ตรงบางคนก็เขินอายเกินไปที่จะโพสต์งานตัวเองลงไปเพราะมองว่าเฮ้ยผลงานเราสามารถสู้คนอื่นได้หรือเปล่าทำไมเราวาดไม่สวยเราไม่อยากโพสต์เลยซึ่งผมมองว่านำเสนอออกไปเถอะเพราะว่าจะมีคนที่เขาเก่งกว่าเขาสามารถมาคอมเมนต์งานเราได้เขาจะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปมาวิจารณ์งานเรามาแนะนำมาติชมซึ่งจุดนี้เมื่อก้าวไปถึงจุดหนึ่งแล้วคนที่เขาจะมาติชมงานเรานี้จะน้อยมากเลยครับ ดังนั้นการที่มีคนติชมงานแต่แรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยผมมองงั้นเพราะว่าเราจะได้พัฒนาตัวเองได้ ปรับมุมมองของตัวเองให้เข้ากับคนอื่นได้ถ้าเกิดเราไม่สามารถรับการวิจารณ์งานของคนอื่นได้เนี่ยครับจบไปหรือทำงานจริงๆขึ้นมาพอลูกค้าเขา complain งานเข้ามาเนี่ยเราไม่สามารถรับได้มันก็จะทำงานกับเขาได้ลำบากครับ
แล้วเรื่องระเบียบวินัยเนี่ยมีส่วนไหมคะ กับการที่ไม่ค่อยได้ไปสู่ระดับอินเตอร์
อืม ผมว่ามีส่วนเยอะเลยนะครับผมเด็กไทยหลายๆคนจะติดเฉื่อยแล้วก็ไม่ค่อยตรงเวลา เพราะว่าต่างประเทศเรื่องตรงเวลาเนี่ยเขาค่อนข้างจะเห็นความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยต่อให้ผลงานคุณดีแต่ถ้าเกิดคุณไม่ส่งงานตรงเวลาคุณ ติดต่อเขาไม่ตรงเวลาขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ process งานทั้งหมดของเขาเสียหายอะครับผมแล้วก็เขาจะเริ่มไม่ไว้ใจคุณแล้วว่าเฮ้ย นี่คุณสามารถทำงานกับผมได้หรือเปล่า งานที่ผมทำนะครับจะเป็นงานเกี่ยวกับพวกการ์ดเกมการออกแบบตัวละครต่างๆนะครับผมก็ จะมีการออกแบบตัวละครการทำ character sheet ต่างๆนะครับผมแล้วก็พวกส่วนการ์ดเกมนะครับที่เคยร่วมงานก็จะเป็นพวก Jewel War นะครับผมเป็นเกมบนแพลตฟอร์ม iPhone กับ iPad นะครับผมแล้วก็จะมีเกมทำพวกออกแบบอาวุธต่างๆซึ่งทำให้เกมพวก PC อะครับผม
อืม
ครับพวกการ์ดเกมพวกขั้นตอนการทำต่างๆก็คือเราต้องออกแบบตัวละครให้ใหม่ให้เขาซึ่งบางทีเขาจะมีคอนเซปต์มาให้เราเราก็ต้องเป็นคน create ตัวละครออกมาแล้วก็วาดฉากให้เขาอะครับผมแล้วส่งไปให้เขาต่อยอดจินตนาการจากตัวหนังสือของเขาออกมาให้ได้ครับ
แล้วในการออกแบบการ์ดเกมพวกนี้นี่มีแบบว่าข้อจำกัดอะไรในการที่ออกแบบไหมคะ
ข้อจำกัดต่างๆส่วนใหญ่จะอยู่ที่ คอนเซปต์ที่ลูกค้าให้มาครับผมถ้าเขาไม่ strict อะไรเรามากเราก็จะเริ่มต้นด้วยขั้นตอนสเก็ตซึ่งตรงนั้นเราสามารถใส่ความคิดของเราลงไปได้เต็มที่เลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะท่า pose การวาง composition หรือว่าการออกแบบตัวละครออกมาซึ่ง ถ้าเกิดลูกค้าเขาไม่แนบไฟล์ตัวพวก reference หรือภาพตัวอย่างที่เขาต้องการมาให้ครับผมเราก็สามารถออกแบบกันได้เต็มที่เลยแต่ถ้าเขาแนบไฟล์ตัวนี้มาให้ด้วยเราก็ต้องออกแบบโดยอิงจากภาพที่ลูกค้านำมาให้ด้วย
สุดท้ายนี้ตุนก็อยากจะให้พี่เปรมเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆ หรือว่าคนที่สนใจงานด้านนี้ดูบ้างอะค่ะ
จริงๆอยากให้น้องๆที่จะเริ่มทำงานในสายเนี้ยครับผมเข้าใจแล้วก็ชอบมันก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดไม่ชอบมันขึ้นมาเนี่ย การทำงานพวกนี้จะลำบากมากเพราะว่างานสายพวกนี้จะเหนื่อยอะครับผมไม่ว่าการทำงานอะไรก็ตามก็จะเหนื่อยหมดกันแต่ว่าถ้าเกิดเราเหนื่อยโดยที่เราไม่ได้ชอบมันเนี่ย มันจะเหนื่อยขึ้นไปอีกอะครับผมแล้วเราจะไม่มีความสุขกับงานที่เราทำด้วย ก็การวาดรูปการวาดอะไรพวกนี้ก็สามารถหาเลี้ยงชีพได้ครับถ้าสำหรับพ่อแม่คนไหนที่ค่อนข้างกังวลว่าลูกๆทำงานสายนี้จะเลี้ยงตัวเองได้หรือไม่แต่ว่าผมก็ค่อนข้างรับรองเลยว่ามันเลี้ยงตัวเองได้แต่ว่าต้องรักมันนะครับไม่งั้นก็ จะไม่สามารถทำงานสายนี้ได้จริงๆอะครับผม
เห็นด้วยเลยค่ะว่าการที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องรักในสิ่งนั้นรักในสิ่งที่เราทำเราจะได้อยู่กับสิ่งนั้นได้นานๆใช่ไหมคะแล้วก็มีความสุขด้วย วันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่เปรมนะคะ ที่มาให้แนวคิดแล้วก็ inspiration กับพวกเรา และในวันนี้ช่วง Digital Playground กับพี่เปรมตูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ